สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ผึ้งร้อยแปด Life สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่ผึ้งก็พาเพื่อนๆมาทำกับข้าวเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาทำแกงส้มกันนะคะ แกงส้มใส่ปลาซาบะเนาะใส่ผักแซ่บๆนะคะ วันนี้เรามาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ แกงส้มของแม่ผึ้งวันนี้ น้ำมะขามเปียกนะคะ นี่ก็พริกแกงส้มนะคะแม่ผึ้งตำเองนะคะไข่ปลาซาบะนะคะแม่ผึ้งได้ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เป็นเนื้อปลาซาบะจ้า น้ำล้างครกของพริกแกงนะคะแม่ผึ้งเอาเทใส่หม้อไว้ แล้วก็ผักกาดขาวธรรมชาตินะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามของพี่สาวนะคะ นี่ก็คือผักซูกินีนะคะไอ้ผักซูกินีของพี่สาวเหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาว เป็นผงชูรส เกลือแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ เพิ่มความหวานเนาะ เอาละค่ะ เราก็ไปทำแกงส้มกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ นี่ก็คือพริกแกงแกงส้มนะคะ ก็จะมีหัวกระชาย กระเทียม หอมแดง พริกแห้งแช่น้ำนะคะ เป็นพริกหยวก เป็นพริกแดงเม็ดใหญ่เนาะ แช่น้ำ แล้วก็มีผงชูรส มีน้ำตาล จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ผึ้งไม่มีน้ำตาลทรายเนาะ แล้วก็กะปิจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาตำพริกกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องใส่พริกไปก่อนนะจ๊ะ ตามชอบเลยนะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ ตำนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ละ เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็หัวกระชายลงไปเลยจ้ะ ตำเลยเนาะ นี่นะคะ พริกหอมกระเทียมหัวกระชาย ผึ้งก็ได้ตำก็ไม่ละเอียดมากเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นเนาะ ใส่กะปิไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาล แกงส้มก็ต้องออกหวานหน่อยนะคะ ผงนัวค่ะ ใส่ไปเลย อันนี้สูตรใครก็สูตรมัน สูตรแม่ผึ้งก็ต่างหากนะคะ แม่ผึ้งทำแบบนี้เนาะ เราก็ตำไปเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกแกงส้มของแม่ผึ้งก็ได้ที่แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะตักออก แบ่งแช่ตู้เย็นเอาไว้แกง คราวหน้าได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ได้แกงหมดนี้เนาะเพราะว่ามันเยอะมากนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะตักแบ่งเอาไว้นะคะ เนี่ยนะคะ แม่ผึ้งก็ได้ตักแบ่งเอาไว้แล้ว แกงได้อีกหนึ่งครั้งจ้า แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เพื่อความเข้มข้นของน้ำแกงแม่ผึ้งจะแกะเนื้อปลาซาบะลงไปตำกับพริกแกงนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งแกะเนื้อปลาตำก่อนนะคะ แม่ผึ้งแกะเนื้อปลาเสร็จแล้วก็ตำเลยจ้า น้ำพริกแกงส้ม เข้มข้นนัวมากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ น้ำพริกแกงส้มของแม่ผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ ผักของแม่ผึ้งก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีซูกินีมีผักกาด ผักกาดขาวไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะว่าเป็นผักธรรมชาติ พี่สาวไม่ได้ฉีดยานะคะ เป็นถั่วนิดหน่อยนะคะ ถั่วเหลือนิดหน่อย เดี๋ยวเอามาใส่รวมกันเนาะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะ อันดับแรกต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดือดแล้วร้อนแล้วใส่พริกแกงไปเลยค่ะ เสร็จแล้ว แม่ผึ้งจะใส่ผักต้มไปก่อนเลยนะคะ ให้เปื่อยก่อนเพื่อนเลยนะ ก็ใส่ถั่วฝักยาวจ้ะ ต้มไปก่อนเพื่อนเลยนะคะ เปิดดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะใส่ ผักกาดไปเลยจ้า นะจ๊ะ เขียวไปหมดนะคะวันนี้ <laughs> สีพื้นก็ เขียวนะคะ ฉากของแม่ผึ้งแต่ละคลิปเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> หลากหลายสีสันนะจ๊ะ ผักเริ่มเปื่อยแล้ว ผึ้งใส่ปลาไปเลยจ้า แล้วก็ไข่ปลาซาบะนะคะ ชิมก่อนปรุงรสนะคะ แม่ผึ้งใส่เกลือไปก่อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก ตามชอบเลยนะคะ เติมน้ำตาลปี๊บไปอีก เดี๋ยวเราให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันก่อนเนาะ แกงส้มของแม่ผึ้งก็ปรุงรสนัวได้ที่แล้วนะคะ นี่เนาะ มาค่ะเพื่อนๆ แกงส้มของแม่ผึ้งก็เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานกันเลยค่ะ โอ้ ดูสีสันของแกงส้มแม่ผึ้งนะคะ น่ากินไหม ผักซูกินีของพี่สาวจ้า ปลาซาบะซื้อมาจากตลาดหนึ่งตัว ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทเนาะ ผักกาดของพี่สาว ถั่วซื้อมาห้าบาท กินสองครั้งแล้วถั่ว นี่นะคะเพื่อนๆ แกงส้มของแม่ผึ้งนะคะ น่ารับประทานไหมคะ วันนี้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะ แม่ผึ้งจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะคะ มาค่ะมากินข้าวกับแม่ผึ้งนะคะ แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ